คุณครูพิชยานะคะ สวัสดีครับ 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 สวัสดีลูก สวัสดีครับ
เออแบบนี้ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีลูก เร็วนะครับ เดี๋ยวจะมีการกักบริเวณนะครับ
คนเดินเดินมาช่องนี้สวัสดีครับ เดินมาช่องนี้ลูก เดินมาช่องนี้จะได้ไม่โดนรถครับระวังรถ
มา
ลูกลูกเดินอ่ะเดินมา
เดินมาช่องนี้เดินมาช่องนี้
อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ ตอนเช้า สวัสดีครับ ลูก สวัสดีครับ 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 นี่นะครับนักเรียนกำลัง ทยอยเข้ามานะครับ อันนี้แม่ปูนะครับ อันนี้เป็นโครงการสวมหมวกกันน็อกนิรภัย 100% นะครับ นักเรียนของเรานะครับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมากเลยนะครับสำหรับการสวมหมวกกันน็อกหรือว่าสวมหมวกนิรภัยนะครับ ในการขับขี่ยวดยานพาหนะนะครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวรคุณครูเวรตอนเช้านะครับ